ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ ฉันก็เห็นเพื่อนคนหนึ่ง ตัวสูงเด่นกว่าเพื่อนคนอื่น ฉันเดินแทรกตัวเข้าไปในกลุ่มเพื่อน เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เห็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่ออยู่ตรงหน้าของฉัน ฉันเห็นทีเค ยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนๆ ที่หัวเราะเยาะใส่เขา ตอนนี้ ทีเคตัวสูงขึ้นมาก เขาสูงจนหัวเกือบจะชนเพดาน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
คำเตือน เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นเพียงเรื่องสมมุติเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาพาดพิง ถึงบุคคลหรือว่าสถานที่ใด ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
สวัสดี คุณไดอารี่ วันนี้มีเรื่องแปลก แล้วก็เรื่องที่น่าตื่นเต้นมาเล่าให้คุณฟังอีกแล้วล่ะ เรื่องมีอยู่ว่า จ้ำม่ำตื่นได้แล้วจ้ะลูก อาหารเช้าพร้อมแล้วนะ ฉันตื่นขึ้นมาแล้วลุกไปอาบน้ำแต่งตัวอย่างงัวเงีย ฉันเดินลงไปข้างล่าง และวันนี้ สิ่งที่ฉันรอคอยมานาน ก็วางอยู่บนโต๊ะกินข้าวแล้ว มันคือไข่กระทะกับขนมปังปิ้ง เมนูใหม่ที่ฉันขอให้คุณแม่ทำให้ฉันมานานแสนนาน แต่คุณแม่ก็เบี้ยวตลอด วันนี้ฉันได้กินแล้ว ไข่ดาวในกระทะใบจิ๋ว หน้าตาน่ากินสุดๆเลย หอมมากๆ แถมยังมีขนมปังปิ้งร้อนๆ2แผ่น วางอยู่ข้างๆ ฉันจัดการอาหารตรงหน้าด้วยความรวดเร็ว มันอร่อยมากๆเลยล่ะ คุณแม่หัวเราะก่อนจะใช้ทิชชู่เช็ดปากให้ฉัน มูมามจังเลยนะจ้ำม่ำ ค่อยๆกินก็ได้ลูก แม่เรียกฉันว่าจ้ำม่ำอีกแล้ว ไม่ชอบเลย แต่วันนี้ฉันอารมณ์ดี เพราะได้กินของอร่อย เลยไม่รู้สึกแย่สักเท่าไหร่ หลังจากกินอาหารเช้าจนอิ่มแป้แล้ว แม่ก็ไปส่งฉันที่โรงเรียน แล้วรีบขับรถไปทำงาน วันนี้ฉันมีความสุขที่แม่รักษาสัญญา ที่ทำเมนูใหม่ให้ฉันกิน ฉันเดินเข้าโรงเรียนด้วยรอยยิ้มอันแสนมีความสุข เฮ้ ยิ้มอะไรคนเดียวน่ะ เป็นบ้าหรือไง ปีทฝาแฝดของบอมพูด เขาเพิ่งมาถึงโรงเรียนเหมือนกับฉัน และทักทายฉันที่หน้าประตู แต่ประโยคทักทายของเขาดูไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ ฉันหันไปหาบีทแล้วก็ตกใจ มันหน้าของบีทตอนนี้เต็มไปด้วยสิวเม็ดใหญ่เต็มไปหมด ฉันเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เผื่อว่าจะตาฝาด แต่ก็ไม่ใช่ มันติดอยู่บนหน้าของเขาจริงๆ ทำไมหน้าของนายเป็นแบบนั้น ฉันถามบีทด้วยความเป็นห่วง แต่เหมือนเขาจะยังไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรผิดปกติบนหน้าของตัวเอง เขาจับหน้าของเขาและตกใจมาก เขาผลักฉันล้มแล้ววิ่งหนีไปในห้องน้ำ ฉันกำลังจะเดินตามเขาไป แต่บอม น้องชายฝาแฝดของบีทเรียกฉันพอดี หวัดดีน้องจ้ำม่ำ รีบไปไหนของเธอน่ะ บอมพูดและดูเหมือนเขาจะยังไม่เห็นสิ่งผิดปกติบนหน้าของบีท ฉันจึงบอกเขา เขารีบวิ่งไปที่ห้องน้ำแล้วบอกให้ฉันไม่ต้องยุ่งเรื่องของบีท เพราะเราไม่ใช่เพื่อนกัน ฉันเสียใจที่บอมพูดแบบนั้น ทั้งที่เราก็เป็นเพื่อนห้องเดียวกันแท้ๆ แล้วฉันก็เป็นห่วงบีทมากด้วย ฉันแอบดูอยู่ใกล้ๆห้องน้ำ บอมเข้าห้องน้ำตามพี่ชายฝาแฝดของเขาไป ทันใดนั้นเอง ฉันก็ได้ยินเสียงบอมร้องเสียงดังออกมาจากห้องน้ำด้วยความตกใจ และเขาก็วิ่งออกมาด้วยสีหน้าแตกตื่น เขาเอาแต่ร้องว่านี่ไม่ใช่พี่ของเขา นี่ไม่ใช่พี่ของเขา ไม่นาน บีทก็เดินออกมาจากห้องน้ำด้วยสีหน้าที่อับอายและเสียใจจนฉันรู้สึกได้ ฉันเดินไปหาเขา เขาแทบจะไม่กล้าสบตาฉัน จะมาเยาะเย้ยอะไรฉันอีกล่ะ สะใจละสิ ที่หน้าฉันมีเม็ดขึ้นเต็มไปหมดแบบนี้ ไม่เลยบีท ฉันเป็นห่วงเธอนะ มันเกิดอะไรขึ้น ฉันถามบีท ฉันไม่รู้ เธอเนี่ยนะ จะเป็นห่วงฉัน อย่ามาหลอกฉันเลย ฉันแกล้งเธอเอาไว้เยอะจะตาย ขนาดพี่แท้ๆของฉันยังรับไม่ได้เลย ไม่หรอกบีท บอมเขาแค่ตกใจเฉยๆ เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาหานาย เชื่อฉันนะ ฉันยิ้มให้กำลังใจบีท และดูเหมือนเขาจะรู้สึกถึงความห่วงใยที่ฉันมีให้เขา ขอบใจนะยายโอ ไม่สิ ขอบใจนะซันชาย ขอโทษที่เคยแกล้งเธอด้วย ไม่เป็นไร ฉันเดินขึ้นห้องเรียนพร้อมบีท เมื่อถึงเวลาพักกลางวัน ฉันกินข้าวกลางวันคนเดียว เพราะโจยังไม่มาโรงเรียน ถึงมันจะน่าเบื่อไปหน่อย เพราะต้องนั่งคนเดียว แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะอีกไม่นาน โจคงจะมาโรงเรียนได้แล้ว ทันใดนั้นเอง ก็มีคนวางจานอาหารลงข้างๆฉัน เขาคือทีเค วันนี้ ทีเคมานั่งเป็นเพื่อนฉัน เพราะกลัวว่าฉันจะเหงา ฉันดีใจมากๆเลยล่ะ ที่มีเพื่อนนั่งกินข้าวด้วยกัน และไม่นาน จานอาหารก็วางลงอีก ที่ข้างๆฉัน มันคือจานของบีท เขานั่งลงข้างๆฉัน บีทบอกว่า ตอนนี้บอมยอมคุยกับเขาแล้ว เขาขอโทษที่วิ่งหนีออกมาแบบนั้น เขาบอกว่าเขารักบีทเหมือนเดิม ฉันดีใจที่บอมและบีทกลับมาดีกันเหมือนเดิม บีทขอบคุณฉันอีกครั้งที่ช่วยปลอบเขาและเข้าใจเขา แต่ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวหรอกที่เข้าใจเขา ทีเคก็เข้าใจ และทีเคก็ไม่คิดจะเยาะเย้ยบีทแม้แต่น้อย เหมือนที่เขาเคยทำกับฉัน แต่ตอนนี้ ทีเคเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้ว ดีใจจัง ฉันอยากขอบคุณเธอเลยมานั่งกินข้าวด้วย แต่ว่าบอมไม่ยอมมา ชวนยังไงก็ไม่ยอมมา ฉันเลยมาคนเดียว ไม่เป็นไร ฉันบอกบีทแบบนั้น แต่จริงๆก็เสียดายนะ ถ้าบอมมานั่งด้วยกันก็คงดี พอเลิกเรียน ฉันไปนั่งเล่นที่บ้านโจเหมือนเดิม และทีเคก็ขอไปบ้านโจด้วย ฉันชวนทีเคออกไปเดินเล่นที่สวนหลังบ้าน ฉันขอบคุณคุณน้ำพุ ฉันเชื่อแล้วว่า เป็นเพราะคุณน้ำพุจริงๆ ที่ทำให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้น สวัสดีค่ะคุณน้ำพุ จริงๆบีสไม่ได้นิสัยไม่ดีเหมือนที่หนูคิดเลย ตอนนี้เขานิสัยดี แถมยังคุยสนุกอีกด้วยล่ะ <laughs> คุณช่วยทำให้บีสกลับมาเป็นปกติ ไม่มีเม็ดโตๆบนหน้าได้ไหมคะ ฉันอธิษฐานบอกคุณน้ำพุ แล้วจู่ๆลมก็พัดแรงทันที ต้องเป็นเวทมนต์ของคุณน้ำพุแน่ๆ ทีเคบอกว่าบีสส่งข้อความมา ฉันถามเขาว่าบีสส่งข้อความมาว่าอะไร ทีเคยื่นโทรศัพท์ให้กับฉัน และข้อความของบีสก็ทำให้ฉันดีใจมากๆ หน้าของฉันกลับมาเป็นปกติแล้ว
จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา WakuRADIO ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา WakuRADIO ค่ะ